Hello การไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะคะ กิ๊กเป็นคนหนึ่งที่ประหยัดตั้งแต่เด็กๆนะคะ มีครูท่านหนึ่งสอนว่า เก็บเงินไว้ แล้ววันหน้าจะได้เป็นเศรษฐีค่ะ ตอนประถมนะคะ กิ๊กจำได้ว่าเคยเอาเงินไปโรงเรียนแค่วันละ 1 บาทนะคะ แล้วเพื่อนก็เก็บค่าถ่ายเอกสารจากการทำงานกลุ่ม คนละ 1 บาท กิ๊กก็เลยบอกว่า พอดีเลยเอามา 1 บาทพอดี เพื่อนก็สงสารกิ๊กมากก็เลยให้เงินกิ๊ก 5 บาท เพื่อเอาไปซื้อขนม แต่กิ๊กก็ปฏิเสธ บอกว่าไม่เป็นไร ที่กิ๊กทำแบบนั้นก็เพราะว่าโรงเรียนมีอาหารกลางวันให้นะคะ แล้วกิ๊กก็ต้องการเก็บเงินส่วนที่เหลือที่แม่ให้อะไว้เป็นเงินเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นในอนาคตนะคะ ก็มีเพื่อนคนนึงบอกกิ๊กว่าอยากกินอะไรก็กิน ตายไปก็ไม่ได้กินนะคะ ซึ่งก็ถูกของเขานะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีวิธีคิดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ กิ๊กก็เห็นอะไรที่เป็นเงินที่สามารถที่จะเอามาแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ก็จะทำนะคะ อย่างเช่นตอนม.1 ก็เก็บขวดขาย เก็บเศษเหล็กอย่างเงี้ยขาย เพื่อเอาไปขายของเก่า แล้วก็อย่างน้อยก็เอาเงินมากินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อน แล้วก็เก็บเงินไว้นะคะ ซึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องแรกของกิ๊กนะคะ ก็ซื้อตอนปี 1 นะคะ เพราะว่าเรียนมหาลัยมันก็จำเป็นต้องใช้เพื่อส่งงานจริงๆนะคะ ก็เลยนำเงินเก็บทั้งหมดที่ฝากไว้ในธนาคารน่ะมาซื้อโน้ตบุ๊กนะคะ ซึ่งในความจริงอ่ะกิ๊กจะซื้อตั้งแต่สมัยมัธยมก็ได้นะคะ เพราะว่าพ่อก็ได้บอกไว้ว่าถ้าอยากได้โน้ตบุ๊กอ่ะไม่ต้องฆ่าตัวตายนะ เดี๋ยวพ่อจะซื้อให้ แต่ด้วยความที่สงสารพ่อนะคะ เพราะว่าครอบครัวเราก็ไม่ได้มีฐานะขนาดนั้นนะคะ ก็เลยอดทนใช้โน้ตบุ๊กของโรงเรียนไปก่อนนะคะ ซึ่งตอนที่เรียนปี 1 นะคะ ย่าก็ได้แนะนำให้กู้เงินกยศ.กิ๊กก็ปฏิเสธนะคะ ตอนนั้นบอกว่าไม่อยากเป็นหนี้ ไม่รู้จะกู้มาทำไม แต่สุดท้ายก็ต้องกู้ค่ะ กิ๊กก็กู้ ย่าก็บอกว่าให้เก็บไว้แบบนั้นแหละ ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ก็ให้เก็บใส่บัญชีไว้นะคะ ซึ่งกิ๊กก็รู้สึกว่าเวลาเป็นหนี้อ่ะแล้วมันไม่สบายใจนะคะ ก็เลยกู้ถึงแค่ปี2 แล้วก็หยุดกู้ไป หยุดทำสัญญาต่อนะคะ ซึ่งตอนนั้นพ่อก็ส่งกิ๊กเรียนหนักเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีเงินกยศ.ช่วยนะคะ ตั้งแต่ปี3จนกระทั่งฝึกสอนเสร็จนะคะ แล้วก็ตอนเป็นครูใหม่ๆนี่นะคะ เราจะเนื้อหอมมากนะคะ ทุกคนก็จะรู้นะคะ พวกบัตรเครดิต ประกันชีวิตก็จะมาหาเรานะคะ พวกแก๊งบัตรเครดิต เพราะว่าเราสามารถกู้เงินได้จำนวนมากเนาะ ถ้าเป็นครูที่บรรจุแล้ว แล้วก็มันมีความมั่นคงในระดับหนึ่งที่เราจะสามารถใช้หนี้คืนได้นะคะ กิ๊กก็หลงกลไปหลายๆด้านเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่เป็นคนใจอ่อนขี้สงสารนะคะ เพราะว่าตอนสมัยที่ยังไม่ได้บรรจุก็ไปทำงานขายเครื่องสำอางอย่างเงี้ย ไปอยู่ห้างทั้งวันบางทีขายสบู่ได้แค่ก้อนเดียวก็มีนะคะ ก็เลยจะมีความสงสารเป็นอย่างมากนะคะ เวลามีใครมานำเสนอสินค้าอะไรนะคะ ก็จะช่วยเขา ก็จะฟังเขาอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ตอนที่บรรจุใหม่ๆ ก็อยากสวยอยากงามเนาะ ก็เลยมีบัตรเครดิตครั้งแรกเพื่อจะรูดเงินเพื่อมาซื้อของ เพื่อจะทดลองทำธุรกิจตัวหนึ่งเกี่ยวกับความสวยงามนะคะ เราก็จะต้องดูดีนะคะ ตอนนั้นอยากรับรู้ความรู้สึกของคนที่อ้วนนะคะ ว่าเวลาลดน้ำหนักอ่ะจะรู้สึกยังไง เราจะต้องดูแลตัวเองยังไงให้หุ่นดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรูดไป 30,000 นะคะ แต่ก็ไม่สบายใจมากเลยค่ะ พยายามใช้ทุกเดือนตามยอดที่เขาทวงนะคะ แต่ก็เราไม่ได้ปิดบัตรเครดิตนั้นนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยมีค่าบำรุงรักษาบัตรอะไรอีกนะคะ ซึ่งมันไม่จบเนาะ เสร็จแล้วเริ่มต้นจากการมีบัตรเครดิตนี่แหละค่ะ พวกแก๊งประกันชีวิตก็โทรมาให้ทำประกันชีวิตโดยเสียเดือนละ100อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใจอ่อนแล้วก็สมัครไปเขาให้กดอะไรก็กดตามอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่สบายใจอีก เราก็เลย ทำทุกอย่างเพื่อจะยกเลิกประกันชีวิตตัวนั้นนะคะ สุดท้ายก็ยกเลิกได้นะคะ แต่พอย้ายมาที่แพร่มาช่วยราชการนะคะ ก็มีแก๊งบัตรเครดิตมาอีก เป็นแก๊งประกันชีวิต ของบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ ซึ่ง ก็น่าสนใจแล้วมันก็ดีกว่าบริษัทก่อนหน้านี้ที่เคยทำนะคะ แบบว่ายอดเก็บมันถูกกว่า แต่สุดท้ายค่ะ เราอาจจะไม่ได้ฟังละเอียดด้วยนะคะ สุดท้ายเขาดึงเงินจากบัตรเครดิตเราไป 9,000 นะคะ กิ๊กก็คิดว่าเงิน 9,000 ก็ เราใช้แป๊บเดียวก็คงจะหมด แต่สุดท้ายแล้วแอปบัตรเครดิตที่เราดูอยู่นะคะ ก็คือ ทวงทุกเดือนแล้วก็เป็นปีแล้วก็ยังใช้ไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะ กิ๊กก็เลย ไม่ไหวไม่สบายใจ เสร็จแล้ว เราก็พยายามใช้มาตลอดแต่มันก็ไม่หมดสักทีอะค่ะ ก็เลยงง แล้วเขาก็มีการโทรมาทวง อยู่ตลอดทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมเรา ต้องไปเป็นทาสเขามัน ทำไมไม่จบสิ้นสักที ก็เลยตัดสินใจไปปิดบัตรเครดิตตัวนั้นเลยค่ะ ตอนนี้กิ๊กก็เป็นคนที่ไม่มีบัตรเครดิตนะคะ ซึ่งก็ อาก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องของคนรวยเขาใช้กันนะคะ บัตรเครดิตเพราะว่าดอกเบี้ยมัน ค่อนข้างสูงมากเหมือนกันนะคะ และ กิ๊กเป็น หนี้กยศ.ใช่ไหมคะ ถึงปี2 ซึ่งยอดอยู่ที่ 80,000 นะคะ กิ๊กไม่รีรอที่จะใช้หนี้นะคะ ตั้งแต่กิ๊กเริ่มทำงานได้เริ่มเรียนจบก็ใช้ทุกเดือนค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทวงเรา เราสามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าการที่เราทวงเราอ่ะ มันมาพร้อมกับดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายด้วยนะคะ เราสามารถใช้ได้เลยค่ะ ชดใช้ได้ โดยการไปที่ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ถือบัตรประชาชนไปใบหนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะกิ๊กก็ ภูมิใจมากนะคะ เพราะว่าได้ทำตามความฝันของตัวเองก็คือไม่อยากเป็นหนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้สามารถทำได้ณเวลานี้นะคะ ไม่มีหนี้แม้แต่บาทเดียวนะคะ ก็เลยไม่มีปัญหาการเงินใดๆนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ ชำนาญการแล้วก็เพียงพอนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายในปัจจุบันนะคะ ถึงแม้ว่าจะใช้ รถมอเตอร์ไซค์เก่าๆในการไปทำงาน ซึ่งแม่ก็ซื้อมาตั้งแต่กิ๊กอยู่ม.1 แล้วนะคะ แต่ก็สบายใจ เพราะว่า ไม่ได้เอาเงินในอนาคตมาใช้นะคะ แต่ก็เคารพการคิดการตัดสินใจของ ผู้อื่นที่คิดว่าการกู้เงินมาเพื่อลงทุนทำธุรกิจและทำให้ เกิดดอกผลที่งอกเงย ก็เป็นความคิดของท่านนะคะ ซึ่งเราสบายใจที่จะคิดแบบนี้นะคะก็ขอให้ทุกคน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ บนเส้นทางที่ตัวเองเลือกนะคะ สวัสดีค่ะ